เอาละครับก็สวัสดีนะครับแฟนๆผมทุกคนนะครับในวันนี้ครับเราจะมาปะทะกับ Chonny นะครับ เออถ้าเกิดมันมีอะไรดับไปนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเหมือน ยู เอส บี ที่เมมอัดไว้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่ะ วันนี้ครับเราจะมาเล่นจูไคนะครับปะทะกับกาเบียสของ Chonny นะครับ อ้าวตัว support นะจะเป็นนี่เลยครับคิวคอนนะครับแล้วก็มูมานะครับมางั้นเรามาเริ่มกันเลยครับไม่ตาก่อนเลย สำหรับ Chonny นะครับอย่าไปวิ่งไล่กับมันนะครับ แม่ง <laughs> แม่งบ้าคลั่งมากแต่รู้สึกว่า Chonny จะไม่เริ่มบุกเท่าไหร่นะครับเนี่ยตีเข้าไปครับอ้าวตีแน่ก้านคอเข้าไป ลงมา Chonny ตี Bullet Seed เด้งไหมไม่เด้งอ่ะ Toxic ชิบหายตี Stone Edge ครับ โอ้ combo ป่ะ combo ครับ เออผมจะว่าผมจะบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เล่นกันไปนะครับก็เล่นคาริกี้ปะทะกาเบียสแล้วก็ลิซดอนปะทะกาเบียสไปนะครับคาริกี้ชนะครับแต่ว่าผมเล่นลิซดอนแพ้ไป รู้สึกว่ามันหลุดเยอะมากครับโอ้โหดิก นั่นไงเป็นชุดครับเป็น combo เลย อืมนึกว่าจะ cancel นั่นน่ะเขา Earthquake ตรงๆเลยนะเนี่ย แม่งโคตรบุกอะบูล้ำผ่านสุดๆอะไม่แน่ว่าเอา combo ไปกิน loop combo หลังมือรีเบดมาลุกขึ้นมาตามด้วยครับนี่เลยมูมาเอ้ยดันได้อ้าวโดนไปครับเพิ่มโจมตีนะครับสำหรับ support ตัวนี้โอ้วิจินี่ครับมาละมันเริ่มบูมาละเอ้ยไม่โดนอืมเอาดิมาเคาน์เตอร์เข้าไปนั่นแหละมา Chonny ตีเข้าไปครับจับหน้า หน้าเดาถูกครับ โอเคเหลือสิบสี่ครับสำหรับ Chonny ดักก่อนอะไรเอ้าโอ้ นึกว่าจะแดดถอยหลังอืมเดาผิดครับวิ่งอยู่ข้างหน้ามันยังบุกต่ออ่ะ จี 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 จริงๆโดนนำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์เอามาต่อที่รอบที่สองครับ มาบูเลนซีครับอืมเดี๋ยวนะ ต้องเล่นระยะไกลครับในตอนช่วงแรกครับ ค่อยๆปาครับมีลิเบตเยอะตีเข้าไปโอ้ แม่งดิกเข้ามาอีกเคาน์เตอร์นี่นะเตะสกัดแล้วก็รับไว้ได้ครับอืมดิเบตไม่โดน หลังมือรีเบตอืมชาร์จหลังมือเต็มเหนียวครับแล้วก็จับจับ จับนั่นแหละแต่แม่งบัฟได้ก่อนครับยันเข้าไป มา ดักก็อุ้ยรีบรีบโดนอ้าวเคาน์เตอร์นี่นะหลังมือรีเบต แล้วก็ อืมแปลงไม่กล้ากาเบียดอีกเอออย่าละอย่าละโอ้จบกันก็โดนคลิกด้วยอืเต็มเต็มครับดากอนลัช เฮ้ยอุ้ยอุ้ยสายแท็กก็นี่ไปครับไม่กล้าจูใครตามด้วยผีครับมาเข้ามาเปล่าไม่เข้าครับเหมือนจะเกรงกลัวครับวิ่งครับเป่าไม้ไปแล้วก็วางรีซีครับบูเลตซีดเออโดนอยู่โดนอยู่เอาใหม่ปาใหม่ปาใหม่ นี่นี่มีเยอะมีเยอะกาเบลกลับล่างไปแล้วครับ มาไปเลยบอลเลนแฟตเอ้ยพุ่งไปแล้วแล้วก็เคาน์เตอร์เข้าไปอืมกันอยู่กันกันอยู่โอ้โหดากอนลัชเข้ามาครับไม่น่าปล่อยเลย นี่เนี่ยอืมชนกันชนกัน อะไรดิกอ่ะดิกอ่ะรีซีเข้าไปเขาเอ้ยไม่น่า cancel นะเคาน์เตอร์ไปเลยนะเนี่ย
残り時間が少なくなってきたよ。
เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว Toxic ครับไม่แซ่ไม่โดนเขาเอ้ย
ここは慎重になった方がいいよ。
อืมนั่งหลุดอีก รีเบรกคุณมันไม่โดน วิกตินี่มาอีกแล้วเหรอจับครับไม่เสยขึ้นครับวิถีนินจา
サポートゲージが溜まったよ。
มาอาต่อรีเบรกไปไม่ถึงครับ โอ้แม่งควงก็มาครับมันหลบรีเบรกจากด้านล่างครับ เรียบร้อยครับสำหรับเกมแรกครับก็เป็นของกาเบียของ Chonny ครับ สองศูนย์ ครับ เฮ้ย
お疲れ様。
มัน
次も頑張ろうね。
มันผิดคาดเกินไปหน่อยนะเดาผิดค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ เอามาต่อที่เกมที่สองครับ เจอกับกาเบีย Chonny นี่ เล่นแล้วจะต้องระมัดระวังนะครับบ้ามากตาย <laughs> ยกเว้นไคลิกี้นะครับไคลิกี้นี่บ้าได้นะครับ เดี๋ยวจบรอบเดี๋ยวจบรอบนี้อ่ะเดี๋ยวจบรอบของจูไคนะครับจะไปเล่นไคลิกี้แล้ว แต่รอบนี้นะครับเราเล่นกันแบบ best of three นะครับเอ้ยเล่นแบบ
どっちのサポート でいく？
best of five นะครับจะเล่นแบบสามในห้า
私はいつも
มาครับรอบที่สองนะครับ
感覚で決めてるけど。
มา
今度の相手はどんな戦い方をしてるのかな。
รีเบ็ดไม่โดนเว้ยรู้ไม่รู้จะโดนตีแน่เตะก้านคอเข้าไปหน้าหักมากีกระเด็นไม่โดนครับโอ้ดาโกรัสพุ่งเข้ามาเลย ตีแน่จะกระโดดจะกระโดดไปไหนฮะแซ่ไม่โดนครับ จับจับไม่ได้เตะลงมาเคาน์เตอร์ตีก้านคอเข้าไปก่อนเออเควกรีเบทแล้วก็กิกระเด็นอ้าไม่โดนว่ะเอ้าได้อยู่ได้อยู่เอออืม โอ้ตะกี้ภาพดับครับ
今のバトルも面白かったよ。
เมื่อกี้
次も期待していい？
ผมผมต้องมองจอข้างล่างโทษทีแต่เกมเกมตะกี้ที่ผมชนะนะครับ
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
อ่ามาต่อที่เกมที่สองครับ โอ้ภาพมันดับมันก็เลยแบบขาดขาดเป็นช่วงๆนี่แหละปืนก้านคอเข้าไปครับ
たまったよ。
มาบูเลตซีดโอ้โดนัทก็รัด ตีท็อกซิกเข้าไปลด defense อะไรอะไร Stone Edge อะไรหลังมือแซ่อืม combo ไม่ได้หลังมืออีกทีนึงครับ
けど
อ่าเด้งวอลไปไปเลยเพิ่มแรงโจมตีครับ รีเบดกันได้เหรอตีวางใบไม้เออเอาใหม่
試合の流れはつかめたね。相手もサポートを呼んだよ。
วิกตินี่มาอีกแล้วรีเบดพุ่งมาพุ่งมาดิพุ่งมาดิพุ่งมาดิมีเยอะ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 อืมมาบูเลตซีไปครับแต่คนรัดไม่โดนโอ้เต็มกลางหลังเลยเฮ้ยรีซิตนั่นแหละเออขอบคุณช่วยได้มากเลย รีเบรกลงมาโอ้ติด Stone Edge ครับ Stone Edge ยังอยู่
ここは慎重になった方がいいよ。
ชิบหายละ งัดขึ้นอีก เหลือเจ็ดเจ็ดกับร้อยห้าครับจับไรจับไรเคาน์เตอร์เข้าไปไปครับไม่กล้าจูใครเอาชัวร์ไว้ก่อนรีเบดดากอนเบลหัวใจมังกรแล้วก็ถ้าไม่ตายไม่โดน
だいぶ時間が経過したよ。
ไม่เป็นไรเอาใหม่รีเบดกลางหลังครับเรียบร้อยครับ โอเคก็สำหรับเกมที่สองนะครับ ก็เป็นของเราครับตอนนี้ตีตื้นมาครับหนึ่งเท่า แต่กี้น่าเสียดายครับเมื่อกี้ไม่ไม่ดูฉากตอนช่วงแรกครับ ค่อนข้างปิดสวยเลยทีเดียว
お疲れ様。次も頑張ろうね。
โอเคครับมาต่อที่เกมที่สามครับ ใครได้สามแต้มก่อนนะครับก็ชนะไป ผมว่าผมเล่นกับ Chonny นี่ก็สูสีนะครับเนี่ย เล่นจูไคปะทะกับกาเบียของ Chonny เนี่ย ก็ตึงๆมืออยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าบุกจะบุกง่ายๆนะ Leap Storm ยังทำไม่ได้เลยอะหาโอกาสยากมาก ไม่ใช่ผมไม่ทำนะผมหาโอกาสไม่ได้ อดเต่าดันโดเลยเนี่ยเพราะมันกระโดดไม่ได้อะกระโดดแล้วมันโดนโดนส่วนด้านบนอะ ปล่อยการดีวะไม่ปล่อยแล้วไม่เอาดิกโอ้ดิก
油断しちゃダメ。
ดิกทะลวงเข้ามาเลยว่ะหลังมือไม่โดนครับหลังมือถึงอืมโดนนั้นก็รัดเข้ามาครับนั่นไง combo wall ครับยังไงเอิร์กสะเก็ดหินไม่ยังอยู่อีก อย่านะอย่านะรีเบตไม่ได้เอ้ยเคาน์เตอร์ไม่โดนโอ้โดนนักก็รัดครับ โอ้อีกแล้ว combo สองรอบแล้ว wall เนี่ยโอ้ Earthquake อีกแล้วสะเก็ดหินอีกแล้วอย่าจะทำอะไรทำอะไรจับอ่ะนะรู้รู้รู้นี่เนี่ยหลังมือเข้าไปแล้วก็แดงเข้าไปอืหลังมือไม่โดนครับโอ้โดนทะลวงหลังเข้ามาเดี๋ยวใจเย็นเหลือหกครับเหลือหกเอ้ย Earthquake ไม่โดนจับครับสอยขึ้น ไม่นะมาเลือดหกเหรอมาดิมาสู้เหมือนกันเว้ย Bullet Seed ยังไงเข้ามาเปล่าเข้ามาเปล่าอ้าวโดนไปครับเอาละจังหวะท้องจังหวะท้อง Bullet Seed เออแล้วก็ตีไว้เอ้ย ยังไงยังไงยังไงรีเบรกลงมาเออเลือดเพิ่มมาแล้วไปก็ไม่กระจูใครเป็นหกสิบสามจับครับสอยขึ้นนี่นะแล้วก็ยิง Leaf Storm ตายเปล่าตายครับเรียบร้อยโอ้พลิกเกมมาได้จากเลือดเหลือหก โอ้ยครับนำมาก่อนครับหนึ่งศูนย์ เฮ้ย Chonny เป็นอะไรไป มาต่อที่เกมที่สองครับ เอาละไปเลย อู้ยเต็มหน้าเลย ตีเข้าไปครับแล้วก็จับนั่นแหละ เตะรัวๆเออ มาโอ้แต่ครับไม่โดนครับรีซีไม่โดนเขาเออนั่นแหละหลังมือแต่ Toxic หลังมือเออ combo ใหม่ combo ใหม่รีเบรกก็อีกทีนึง มามาหลังมือโอ้โหติด Stone Edge ครับเฮ้ยแต่ไม่เข้าครับเมื่อกี้เป็นเคาน์เตอร์ครับรีเบรก อุ้ยวิธีนี่อือหือเจ็บครับเจ็บ
減っているから
โอ้แรงมาก ทำอะไรทำอะไรอืมนึกว่าจะจับครับไม่ใช่ครับปลาทราย จับอะไรจับอะไรหลังมือรีเบตแล้วก็กิกเด็ดอืมไม่กล้ากาเบียดครับ ยังไงแต่อะไรรีเบตลงมาอ้าวสกัดไม่ได้อยู่ Earthquake Earthquake Dragon Rush เหรออือหือเกือบจับแล้วเกือบจับแล้ว เอาละโอกาสทองนี้ครับแล้วก็จับครับสอยขึ้นนี่อืมเหลือยี่สิบเก้าครับ วิ่งเข้าไปครับแล้วก็รีเบตไม่โดนโอ้ไม่กระโดดควงครับเหมือนรู้ โดนตีตื้นมาได้ครับ เฮ้ยร้ายกาจจริง
次で勝負が。
ๆมามาตอนที่ final round ครับ
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
มาตีเข้าไปอืมไม่ปล่อยการแล้วไม่ปล่อยการแล้วรีเบรกควงลงมา ลุกขึ้นมาครับ Bullet Seed วางดักเอาไว้ไม่โดนว่ะเอ้ยคนยังดี Toxic ครับ Toxic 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 ตีหลังมือ Leaf Blade โอ้ แต่ก็ไม่เข้าฉากก็โอเคละ Earthquake เหรอ Earthquake เหรอหลังมือแต่ Toxic นี่เรา defense ยับเลยจังหวะนี้ จับไม่โดนโอ้ควงอีกแล้ว คาดไม่ถึงจริงๆวิตินี่ครับโผล่มาอีกครั้งหนึ่งยังไงดาโกลัสเหรอ Toxic ไม่โดนโอ้โดนโดน Dig เข้ามาครับแรงครับเมกาจูไค มายังไงพุ่งมาเปล่าพุ่งมาเปล่าวาง Leech Seed ดักเอาไว้ดาโกลัสเหรออุ้ยแม่งผลักทำไมว่าจะติด Leech Seed แล้วนี่ Bullet Seed เข้าไปครับ ยังไง Toxic โอ้แม่ง Dig อีกแล้ว ไม่เกรงกลัวเลยเลยอ่ะโอ้เดาผิดครับนู้จะตีจังหวะนั้น Dig เหรอ Dig เหรออ้าวสิครับจับครับอืม โหนี่เราโดน Dig เยอะมากเลยนะเนี่ย เดาผิดอะ ตีแน่ Leaf Blade ไปเลยครับเรียบร้อยครับ สำหรับเกมที่สามครับเราก็ชนะมาได้ครับ ถ้าเกิดเล่นแบบ best of three นะครับเราชนะไปแล้ว จริงเราชนะไปแล้วครับแต่เราเล่นแบบ best of five นะครับมา เราต้องชนะอีกรอบนึงครับถึงจะชนะนะครับ
私のアドバイスはや
มา Chonny แก้มือกันหน่อย นี่เราค่อนข้างจะโดน Dig เยอะมากนะครับแล้วก็จังหวะโดน Earthquake แล้วก็มีจังหวะที่ ตอนเราติด wall เนี่ยเขาก็จะตีซ้ำได้ด้วย ช่างน่ากลัวจริงๆ
緊張しないで。
Stone Edge นี่ยังพอรับมือได้อยู่นะครับเราต้องเอาพวกท่าเคาน์เตอร์ไปตีแล้วกันมันมันมันยังไม่โดนถึงกับโดน combo ยาวๆ รอบนี้ไม่พลาดแน่มามาเริ่มกันครับรอบแรกครับปาศาสตร์ Leaf Blade เข้าไป ยังไงยังไงเคาน์เตอร์กันได้เหรออุ้ยโอ้โหปาตอดน้อยมา อืมติ๊กอุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนอะไรนี่ก็ Stone Edge เลยโอ้โหจับจับไม่โดนควงเข้ามาครับตีปกติไม่ได้ครับไม่ติด wall เท่าไหร่อะไรแต่ทูมเป็นไร Leaf Blade ควงมาครับ combo loop combo หลังมือ Leaf Blade มาแล้วก็แซ่ไม่โดนครับ ติ๊ ติ๊เออยังได้อยู่ Bullet Seed ได้อยู่ครับมา Bullet Seed ดักเอาไว้โอ้แม่งผมไปด้านหลังโอ้โดนควงอีกแล้ว
気をつけてね。
ท่านี้ไม่เคยจะกันได้เลยเนี่ยเอ้ยเอ้ยเตะเข้าไปแซ่ เอ้ยสไลด์ไม่โดนครับโดนตะกอนลัดเข้ามาจับไร Leaf Blade ควงลงมาต่อยเตะแซ่หลังมือแซ่หลังมืออูหลังมือสองสองไม่โดนอ้าวเคาน์เตอร์เข้าไปครับได้อยู่ มามาตักโอ้ยมันพุ่งมาแบบตรงๆเลยอ่ะไม่คงไม่คิดอะไรเลย ยังไง Leaf Blade อ้าวโอ้โห แพ้แล้วก็รัดครับ ไม่ต้องรัดมัน มันมันตีมันตีถึงตัวเราก่อนครับ Leaf Blade เรายังไม่ถึงเลย เอามาต่อที่เกมที่สองครับ มา
さあ、
วางใบไม้ไป
頑張っていこう。
วางพิษ รีเบด รีเบดมาตีเข้าไปโอ้มันกระโดดโคอีกแล้วว่ะ เดาไม่ถูกเลยท่านี้เอ้ยแซนทูมอะไรแซนทูมอะไร Toxic เข้าไปรีเบรกลงมาแต่กระโดดไปไหนกระโดดแซ่อืมดิกไม่โดนเหมือนกันจับจับไม่โดนเอ้ลงมาตีเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เข้าไป กีกระเดนไม่โดนยังไงแซ่เอ้ยได้อยู่มาสกัดไม่ได้เอ้ยชิบหายโอ้นึกว่าจะกระโดดครับมัน Stone Edge รอไว้โอ้ combo ยาวอะไรอย่างงี้ อือหือติด wall ด้วย Dragon Claw ครับ แม่งตามต่อจับปะวะจับหรือเปล่าไม่ให้จับเว้ยเอ้ยมาเมกาจูใครครับตามด้วย support แล้วก็จับ จับ จับนั่นแหละ เตะรัวๆทีบยิงอืม มา รีเบดดาวก็เบฟเป็นไงโอ้เมกากาบี้ครับเมกาสองตัวมาละแล้วโอ้ยเกือบถึงเกือบถึงเกือบแล้วเกือบแล้ว ขอเล่นฟัด เอ้ยทำไมตายป่ะจับจับไม่โดนอย่านะเอ้ย เอ้ยทำไมตายดิวะนั่นไงออกมาเอาละโอ้รอตั้งนานเฮ้ยเฮ้ย เอาละโอกาสทองมาแล้วจับครับสอยขึ้น
ダメージを受けるのは
ไม่นะ
一旦冷静になることも大事だよ。
มา แล้วก็รีเบด counter cancel รีเบดเออเดือดที่เอกสาร Chonny วางรีซีด
残り時間は少ないよ。
ยังไงยังไง Bullet Seed มา ไปเคาน์เตอร์นั่นแหละเรียบร้อยครับ โอเคครับหนึ่งเท่า อืม
ファイナルラウンド。次で勝負が決まるよ。
มา มาต่อที่เกมสุดท้ายครับสำหรับเกมที่สี่ครับรอบนี้ต้องชนะนี่นะรีบเบรไปเลยแล้วก็วางรีซีดโอ๊ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนละเคาน์เตอร์อืมไม่โดนครับอ้าวเซดินี่เตะเข้าไปแซ่หลังมือรีเบด
楽しむことがいいね。
ลงมาลงมาลงมานี่ Bullet Seed ไปครับไม่โดนกันได้โอ้ควงอีกแล้วครับ มันไม่พ้นเลยว่าท่านี้อืมดาโกรัสมีอีก ชิบหายติดวอลเอิร์ธเพกป่ะนั่นไงว่าเราเชียว
減っているから気をつけて。
พยายามจะเดานะว่ามันจะเป็นท่าอื่นอ่ะแต่ก็มันยังตรงเหมือนเดิมอ่ะวิที่นี่ครับไอ้จับไม่โดนโอ้ดาโกรัสตายครับอย่างงี้นั่นไงเรียบร้อยครับ โอ้สำหรับเกมที่สี่นะครับก็เป็นของ Chonny ครับตอนนี้แต้มเราเท่ากันแล้วครับสองต่อสองนะครับ เอาละแมตช์ตัดสินนะครับ แมตช์ตัดสินระหว่างจูไคแล้วก็กาเบียของ Chonny นะครับ เก่งนะครับ Chonny เล่นเก่ง หรือผมเล่นประมาทวะแต่ที่ก็ไม่ประมาทผมผมตั้งใจเล่นอย่างเต็มที่นะ ผมไม่สามารถเต่านันโดได้เลยครับเพราะถ้าเกิดผมจับกลางอากาศนะครับมันโอกาสเสี่ยงเยอะมากจะโดนพวก ดิกนะครับโดนพวก อืม เออดักมันรักข้างบนนะครับมันจะเป็นแบบคลิเลยไง มา รอบสุดท้ายครับ final round ครับรอบตัดสินครับระหว่างศึกนี้ มา
どっちのサポートでいく？私はいつも。
โอเคมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
มาเปิดใบไม้ก่อนเลยครับนี่ รีเบตอ่าโดนไปแล้วก็ Bullet Seed ยังไงยังไงยังไง Toxic โอติ Stone Edge ครับ
クリティカル。
งัดขึ้นป่ะ
相手もやるね。
งัดขึ้นนั่นไงเป็น combo ครับอ้าวแต่ไม่ต่อครับไม่ต่ออะไรจับอะไรแฟนทูมอะไร combo ไปแล่มาอ่า
ゲージはまだ半分か。
มา มา Bullet Seed วิ่งมาไหมไม่วิ่งมาไม่วิ่งมาอืมรีบเบรกไปดิเออโอ้อีกแล้วเหรอ
いるから気をつけてね。
รู้สึกจะเป็นอะไรกับท่านี้วะเนี่ยเขาเออนี่นะหลังมือแซ่ Toxic
攻めるなら今だね。
Toxic อืมไม่โดนหลอกสองอืมแต่วันนี้แหละ
サポートゲージが溜まったよ。
เอ้ยอืมน่าจะกดจับเคาน์เตอร์เข้าไปครับยังได้อยู่มาหีเรียกมาเลยเพิ่มพลังโจมตีตีเข้าไปชาร์จหลังมือ
試合時間は半分を過ぎた。
แล้วก็สไลด์เข้าไปติดการอีกโดนทะลวงก็มาครับ
満タン。
นางไง combo มาแล้ว combo มาแล้วโอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปครับไม่กล้าจูใครครับขอแต้มแรกก่อนแล้วกันนะเพื่อนวิกตินี่กิกระเดนไม่โดนยังไงเอ้ย เอาชิบหายโอ้
いい
จะกิกระเดนครับ
時もある。
โดนดากอนลัดครับพุ่งเข้ามาเลย โอ้เป็นท่าจับด้วยครับ จี จี อืมพลาดครับ
熱くなったらダメだよ。
เป็นการตัดสินใจที่ถูกมากครับสำหรับ
こういう時こそ。
Chonny เอามาต่อที่เกมที่สองครับ
バトルは楽しむことが大事だよ。
มาตีเข้าไปอืมควงอีกแล้วควงอีกแล้วจับอะไรไม่จับรีบเบรกมากันได้ครับเขา ทะลวงแตกเลยว่ะ เคาน์เตอร์ก็เอ้ยที่เคาน์เตอร์ครับของ Stone Edge จับโอ้จับจนได้ครับ
かなりリードされちゃったけど、
อือหือ combo ไม่ได้ combo ไม่ได้
チャンス。
จับอะไรรีบเบรกคุณลงมาดักก็ลันอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนแตะแซ่ ดิกอ๋อดิกอ๋อตีเข้าไปครับเตะแซ่หลังมือรีเบตแล้วก็เอ้ยกดไม่ทันครับ Toxic Stone Edge แล้วจับจับไม่ทันโอ้ถ้าจับไปกว่านี้หน่อยเขาเตอร์นี่นะ มา ไปเลย เอ้ยอุ้ย เสียดายเสียดายเสียดาย นี่น่าจะเดินใกล้กว่านี้หน่อยโอ้ไม่กล้ากาเบียครับชิบหายแล้วชิบหายแล้วเขา
フィールドに
เตอร์นี่นะการคอเข้าไป
が発生してるよ。
มายิงกระเด็นไม่ได้ครับอุ้ยเดี๋ยวกระรับไม่ถึงอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้จะเคาน์เตอร์ไปโดนจับครับนั่นไงไล่กระแทกเข้ามาครับติด
ダメージを受けるのはまずい。
wall ลบไปสามสิบเหลือเก้าสิบสองครับจับปะวะอ้าวไม่ใช่ครับไม่ใช่จับโอ้ยกระโดดอุตส่าห์กระโดดจะรีบเบรกครับโดนเอาเลสสแมชเชอร์ครับอืมติดสวยงามมากครับสำหรับ Chonny เรียบร้อยครับ
今のはまずかったね。
โอ้จี จี ครับ สำหรับแมตช์นี้นะครับ Chonny ครับก็เป็นฝ่ายชนะครับลูกนี้จะเล่น Best of Three เนี่ยไม่งั้นก็ชนะไปแล้วเนี่ย คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปนะครับ
ついてなかったね。今のは忘れて、
ระหว่างคาริกี้แล้วก็กาเบียสครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ
次次。
เอาล่ะใครที่ชอบแมตช์นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
バトルは見ていても面白いね。